ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องเปลี่ยนนั่นก็คือเรื่องของความคิด คิดให้ใหญ่นะคะ แล้วก็คิดให้เหนือกว่าคนทั่วไป ถ้าคุณยังมีความคิดแบบที่ว่าเราให้เขาไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะได้อะไรตอบแทนกลับมา คุณยังอยู่ในความคิดเดิมๆ อยู่ในลูปเดิมนะคะ แปลว่าคุณยังเป็นผู้ให้ไม่มากพอค่ะ ให้คุณลองคิดใหม่ ให้คุณลองเปลี่ยนใหม่นะคะ ลองสั่งจิตตัวเองนะคะ แล้วก็พูดกับตัวเองว่า งานที่ฉันทำเนี่ยทำให้ดีที่สุดจนเกินความคาดหมายของผู้อื่น และก็ไม่ได้หวังว่าฉันจะได้รางวัลอะไรจากผู้อื่นด้วย เพราะสิ่งที่ฉันทำฉันได้รับรางวัลนั้นมาแล้ว จากการที่ฉันกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นและดีขึ้น นี่ต่างหากคือรางวัลที่ดีที่สุด การที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจนะคะ แล้วก็ความเป็นผู้ให้ที่แท้จริง สิ่งที่เราได้นั้นก็คือเราจะกลายเป็นคนที่มีศักยภาพมากขึ้น เราจะกลายเป็นคนเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะ ให้คุณพูดกับตัวเองแบบนี้เสมอๆนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับพลังจากคำพูดของตัวเอง เพื่อให้ตัวเองนะคะก้าวไปสู่เป้าหมายของตัวเอง อย่างลุล่วงนะคะ อย่างมั่นใจและมั่นคงนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ